สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้จะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆในการที่จะทำให้ก้นหม้อที่ดำกลับมาขาวใสเหมือนใหม่นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนจะมีปัญหาในการทำกับข้าวนะคะ เราเผลอแป๊บเดียวนะคะ หรือว่าบางครั้งเนี่ยหม้อกระทะแป๊บเดียวก็ไหม้ก้นดำไปแล้วนะคะ ไหม้นิดเดียวแบบนี้นะคะ ก็ให้ใช้น้ำเปล่ากับน้ำส้มสายชูในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยเราก็จะใช้น้ำเปล่าประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะใช้น้ำส้มสายชู 2 ช้อนโต๊ะค่ะ กะว่าให้น้ำเนี่ยพอท่วมๆจุดที่มันไหม้นะคะ แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราก็นำหม้อไปตั้งไฟ เปิดไฟแรงสุดได้เลยค่ะ ค่ะเราก็จะตั้งน้ำแบบนี้จนเขาเดือดเลยนะคะ ให้เขาเดือดพล่านเลยค่ะ ถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าตรงคราบดำๆเขาจะมีรอยแบบปุดๆเหมือนกับมันกัดอยู่นะคะ พอน้ำเดือดก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ สำหรับบ้านไหนที่หม้อไหม้เยอะๆนะคะ ก็คือน้ำมันจะเหลืออยู่ในหม้อเนี่ยเยอะ ก็ให้เราเทออกให้เหลือพอติดก้นหม้อไว้เฉยๆนะคะ แต่สำหรับของเราวันนี้พอดีว่าหม้อเราไหม้นิดเดียว เราใช้น้ำผสมน้ำส้มสายชูในปริมาณที่น้อยอยู่แล้วนะคะ พอมันเริ่มเดือด น้ำก็เลยระเหยไปก็เลยเหลือประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ เราก็เอาเบกกิ้งโซดานะคะ เทใส่ลงไปได้เลยค่ะ ปริมาณที่ใช้ก็คือกะให้มันท่วมๆจุดที่ดำนะคะ เนี่ยค่ะจะเห็นว่ามันมีฟองฟู่เลยค่ะ ก็ให้คนๆแบบนี้นะคะ คนๆให้ตัวเบกกิ้งโซดาเนี่ยเขาเคลือบๆทั้งหมดในจุดที่มันไหม้นะคะแล้วก็พักทิ้งไว้แบบนี้ 10 นาทีค่ะ 10 นาทีผ่านไปนะคะ เราก็มาดูหม้อของเราเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเห็นว่าคราบดำๆเนี่ยหลุดออกไปแทบหมดแล้วนะคะ อันนี้สาเหตุที่มันหลุดง่ายก็เพราะว่าหม้อของเราเนี่ยมันไหม้นิดเดียวนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าของใครของบ้านไหนนี่หม้อไหม้เยอะๆนะคะ มันก็จะยังหลุดอาจจะไม่หลุดเท่าที่เห็นแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวตอนเรานำไปล้างทำความสะอาดเราขัดอีกทีนึงมันก็จะออกแบบง่ายดายเลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ